สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพาทำอะไรเอ่ย มาดูกันนะคะ เผือกหั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นใหญ่หน่อย ใบเตย 3 ใบขดให้เรียบร้อย เกลือ 1 ช้อนชา ไข่แล้วแต่ชอบ อันนี้ใส่ 2 ฟองไข่ไก่นะคะ น้ำตาลทราย 7 ช้อนโต๊ะ ถ้าชอบหวานก็มากกว่านี้ อันนี้ไม่ชอบหวาน หัวกะทิ 1 ถ้วยนะคะ ส่วนหางกะทิเอาไปต้มจนเดือดนะคะ ถ้าเป็นกะทิกล่องก็แยกไว้ใส่หัวกะทินิดนึง แล้วก็ที่เหลือเอาไปละลายน้ำจนได้ปริมาณเพียงพอต่อการทำแกงบวดเผือกไข่หวานนะคะ แต่อันนี้เราใช้มะพร้าวขูดเองจากสวน ก็เลยคั้นน้ำต่อไปก็เรียกหางกะทินะคะ โดยจะเจือจางกว่าหัวกะทิค่ะ อันนี้หัวกะทิจะเข้มข้นกว่านะคะ เมื่อน้ำหางกะทิเดือดแล้ว ก็ใส่ใบเตย 3 ใบที่ล้างสะอาดลงไป หลังจากนั้นก็ใส่เผือกที่หั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นใหญ่หน่อย กันต้มนานแล้วมันเละนะคะ ใส่ลงไปเรียบร้อย ต้มต่อไปจน เร่งไฟหน่อยก็ได้ เร่งไฟหน่อย ต้มต่อไปจนเผือกสุกนะคะ จนเผือกสุก เอาใบเตยลงไปข้างล่างก็ได้นะคะ จะได้หอมๆ ตอนคั้นกะทิเราก็เอาน้ำใบเตยคั้นรวมกันไปด้วยนะคะ จะเอาใบเตยไปปั่นจนเป็นน้ำเขียว แล้วเอาแต่น้ำมาคั้น เป็นคั้นกับตัวมะพร้าวขูดนะคะ น้ำใบเตยก็หอมปริมาณหนึ่ง แล้วก็เอาใบเตยแช่ในน้ำต้มแกงบวดนี้ด้วยนะคะ เพิ่มความหอมเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ ดับเบิล ต้มต่อไปเรื่อยๆ ที่เปิดฝาเพราะกันกะทิล้นออกมานะคะ เสียดาย ต้มต่อไปเรื่อยๆ จนเผือกสุกนะคะ แล้วค่อยปรุงแต่งรสที่เตรียมไว้นะคะ ต้มประมาณ 10 นาทีนะคะ หม้อดำหน่อยนะคะ ใช้เตาฟืนมาก่อนค่ะ บ้านนี้จะสูตรหม้อดำนะคะ แต่ไม่เกี่ยวกับรสชาติอาหารนะคะ ความสะอาดเหมือนเดิม อ้าว ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยการใส่เกลือ เกลือแกง 1 ช้อนชานะคะ 1 ช้อนชา 1 ช้อนชา ใส่น้ำตาลทรายแดง หรือมีทรายขาวก็ทรายขาวก็ได้นะคะ 7 ช้อนโต๊ะ หรือมากกว่านั้นแล้วแต่ชอบ อันนี้ก็ชอบหวานกลางๆนะคะ ไม่ชอบหวานมาก หลังจากนั้นก็คนนิดหน่อย คนนิดหน่อยนะคะ เผือกก็สุกแล้วแหละนะคะ หรี่ไฟลงนิดนึง เพื่อจะโรยไข่ที่เราต่อยไว้นะคะ อาจต้องการกี่ฟองก็ใส่เท่านั้น อันนี้ต้องการ 2 ฟองนะคะ ใส่ลงไปเบาๆ ไข่ก็ไม่ต้องคนนะคะ ไข่จะเกาะกันเป็นลูกไข่ลูกมันนะคะ ไข่ขาวจะเกาะไข่แดงเป็นลูกไข่ลูกมัน พอไข่สุกนะคะ ก็จะโรย เดี๋ยวรอไข่สุกก่อน ฟองไม่ต้องช้อนขึ้นนะคะ มันคือกะทิของเรานั่นเอง ไม่ต้องช้อนขึ้น ประมาณ 5 นาทีกะว่าไข่สุกแล้วนะคะ ก็จะหรี่ไฟลงนิดนึง แล้วก็ใส่หัวกะทิที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยนะคะ เพื่อให้น้ำแกงขาวสวยงามน่ารับประทานไม่แตกมันนะคะ หลังจากนั้นก็ตั้งต่อไป เพิ่มไฟกลางนิดนึง เพิ่มไฟนิด ตั้งจนน้ำแกงบวดเดือดนะคะ แล้วค่อยปิดแก๊สเพื่อให้หัวกะทิที่ใส่ไปสุกเรียบร้อย ขนมเราก็จะไม่บูดง่ายนะคะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ทานได้นานๆ ถ้าทานเหลือก็ใส่ Tupperware ทำเป็นไอศกรีมเผือกเลยนะคะ ใส่ช่องฟรีซไว้เลย ก็เดี๋ยวมาดูว่าน่ารับประทานไหมนะคะ ปิดแก๊สได้ไม่ให้เป็นไขมันนะคะ มาชิมดูนะคะ ชิมดูว่าอร่อยไหมเนาะ เนี่ยไข่สวยงามเกาะกันเป็นลูกนะคะ เดี๋ยวมาชิมกัน เอาช้อนก่อน ชิมว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะคะ พอดีไหม ชิมว่าเผือกนุ่มไหมด้วยนะคะ เดี๋ยวขอน้ำแกงอีกหน่อย เผือกสุกแล้วนะคะ มาชิมกันเลยนะคะ รสชาติกลมกล่อม หอมมัน หวานกลางๆนะคะ หอมใบเตยด้วย เผือกนุ่มร่วน กำลังดีนะคะ โอ้ สุดยอด ช่วยกดไลค์อย่างนี้นะคะ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ